สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยมาพร้อมกับบรรยากาศคือจั่งฝนจะตกอีกแล้วจ้ามื้อนี้กระถินน้อยได้เมนูเป็นไข่มดแดงกระถินน้อยจะเฮ็ดเมนูอูไข่มดแดงจ้าพี่น้อง อากาศหนาวๆเย็นๆกระถินน้อยก็จะมาอูไข่มดแดงกินเนาะช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังหลายแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้กระถินน้อยก็เอาไข่มดแดงล้างทำความสะอาดอีหยังมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ากระถินน้อยก็จะตอกไข่ใส่ลงไป2ฟองจ้า การใส่ไข่นี่มันจะช่วยให้แบบว่าอูไข่มดแดงเฮามันจับโตกันดีแล้วก็เพิ่มความนัวความแซ่บเนาะจ้าแล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณในการกินได้เนาะจ้าเผื่อเรือนใดมีหลายๆคนถ้าเฮ็ดเมนูนี้ก็จะกินอิ่มกันถ้วนหน้าเลยจ้าอันนี้กระถินน้อยก็จะ คนให้ไข่มันเข้ากันกับไข่มดแดงจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้าแต่ว่ากระถินน้อยจะยังบ่ได้ปรุงรสตอนนี้เพราะว่ากระถินน้อย สิไปปรุงรสตอนเฮาตั้งหม้อเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปกระถินน้อยก็จะตำเครื่องก็จะมีพริกสดแล้วก็หอมแดงตำพอบุบๆก็พอจ้าบ่ต้องตำละเอียดคักเนาะเพราะว่าเมนูเกี่ยวกับพวกไข่มดแดงจั่งซี้กระถินน้อยจะบ่ค่อยเฮ็ดรสจัดปานใดจ้าจะได้กินแบบว่าความหวานๆนัวๆของไข่มดแดงอย่างเต็มที่เนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้กระถินน้อยเฮ็ดตอนเช้าประมาณ6โมงจ้ากระถินน้อยก็จะใส่น้ำลงไป น้ำนี่ก็คือตามชอบของเราเลยเด้อจ้าบางคนมักน้ำน้อยบางคนมักน้ำหลายอันนี้กระถินน้อยก็จะให้มันมีน้ำพอได้ซดจักหน่อยนึงเนาะใส่ตะไคร้ทุบหั่นท่อนลงไปแล้วก็ใส่บักพริกหัวหอมที่เราตำไว้ลงไปเลยจ้า อันนี้มื้อนี้กระถินน้อยใส่บักเขือเคือนำเด้อจ้าอันนี้เป็นบักเขือเคือน้อยเนาะเพิ่มความส้มความนัวจักหน่อยนึงใส่บักพริกลูกโดดลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรสค่ะแล้วก็กระถินน้อยจะใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนึงค่ะอูไข่มดแดงก็เฮ็ดคล้ายๆแบบแกงไข่ขัวไข่นี่ล่ะจ้าแต่ว่าเราสิใส่ไข่มดแดงลงไปนำเนาะใส่น้ำปลาจักหน่อยเพิ่มความหอมความแซ่บจ้า รอให้น้ำเดือดแล้วกระถินน้อยก็จะเอาไข่กับไข่มดแดงที่ตีไว้ใส่ลงไปเลยจ้านี่ค่ะเวลาเทก็เทกระจายกระจายประมาณนี้เนาะจ้า เฮาก็จะรอให้ไข่มันเซ็ตโตจักหน่อยหนึ่ง เฮาจั่งจะคนเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่คนเดี๋ยวมันจะติดก้นกระทะมากเกินไป นี่ค่ะ ถ้าเฮาใส่ไข่แล้วคนทันทีมันอาจจะคาวได้เนาะจ้ะ เฮาต้องให้ไข่มันเซ็ตโตก่อนเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็รอให้ไข่มดแดงกับไข่มันสุก แล้วเฮาก็จะใส่ผักลงไปจ้ะ ผักที่ขาดบ่ได้ก็คือต้นหอม หัวหอมจ้ะ แล้วก็จะมีผักชี แล้วก็จะมีผักอีตู่จ้ะ ผู้ใดอยากใส่พวกผักชีลาวหรือว่าผักกาดอิหยังก็สามารถใส่ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าผักสามอย่างนี้จะเป็นผักที่เข้ากันดีคักกับอู๋ไข่มดแดงจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็คนให้ผักมันสลดจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเมนูนี้เลยจ้ะ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าแซ่บแรงจ้ะ แล้วก็ผู้ใดบ่ได้ไปแหย่ไข่มดแดงเองก็จะเป็นเมนูที่ราคาแพง เพราะว่าตอนนี้ไข่มดแดงมันกิโลละประมาณ400บาทเนาะจ้ะ แล้วแต่พื้นที่ บางพื้นที่มันมีหลายราคาอาจจะถูกกว่านี้เนาะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งยั่วๆใกล้ๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้า เมนูอู๋ไข่มดแดงของกระถินน้อย เป็นตาแซ่บคักจ้ะ ถ้าผู้ใดมักกินแบบเผ็ดๆจักหน่อย โรยพริกป่นลงไปนำก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยกินตอนเช้าเนาะจ้ะ ก็ยังบ่ได้กินรสจัดปานใด นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่จาน สิกินกับข้าวเจ้า กินกับข้าวเหนียว คุยคำใหญ่ๆ ซดคำใหญ่ๆ ก็แซ่บคือกันจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆกับกระถินน้อยจ้า เช้านี้ได้กินข้าวกับไข่มดแดงนี่แหละจ้า พ่อแม่พี่น้องได้กินข้าวกับอิหยังน้อ คันผู้ใดยังบ่มีแนวกินมากินกับกระถินน้อยเด้อ สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย สำหรับผู้ใดที่สนใจแจ่วปลาร้าแมงดาตอนนี้มีโปรโมชั่นเด้อจ้ะ โปรโมชั่น 1 ถุงแถม 1 กระปุกจ้า ก็คือแจ่วแมงดา 1 ถุง 500 กรัม 180 บาทเนาะจ้ะ แถมปลาร้าบอง 1 กระปุกจ้า แอดไลน์ @พ่อน้อย123 หรือว่าโทรมาเบอร์นี้เลยเด้อจ้า เอาไปจ้ำกะแซ่บ เอาไปคุยกะแซ่บ เอาไปใส่แกงกะแซ่บจ้าพี่น้อง